มาหาหน่อไม้กันค่ะ อันนี้หน่อไม้อะไรนะแม่เหมือนเดิม หน่อไม้อะไรนะเหมือนเดิม กิมซุง
ไม่ ไม่ไม่เหนือไม้ไต้หวันน่ะ
อ๋อ นี่โอ้โห หน่อแฝดหน่อแฝด หน่อพ่อปลา ไปดอง
ต้มไม่แขวน
ไปต้มจิ้มน้ำจิ้มนะแม่น้ำจิ้มน้ำพริกเนาะ แม่บอกว่าต้มเนี่ยต้องใส่เถาวัลย์ด้วยนะแม่เนาะ
อันนี้ไม่ทะเล
ต้มใส่เถาวัลย์จะได้ไม่ต้องแสลงแม่บอก โอ้โห นี่ก็มีข้างหน้านี่
มา เอาไม่ไหวหรอกมาคนเดียวใจไหวหรอก
เก็บเพลินเลย มีเป็นยี่สิบสามสิบกอไป โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันมีหลายกอมาก
โอ้ตัวไปอ่ะ
เราได้หน่อไม้มาเต็มรถเลยค่ะ จะบอกว่าแบกมาแทบไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะทำอะไรกับหน่อไม้กัน เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปแบกอีกหนึ่งรอบเลยนะคะเนี่ย หน่อใหญ่มากค่ะ แล้วก็ขึ้นเยอะมากเลย
ดีจ้าวันนี้เราจะมาทำหน่อไม้อัดถุงกันเนี่ยเราปอกละล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราผ่าไว้เนี่ยให้ให้ความร้อนมันเข้าไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวว่าจะดูใส่ถุงกัน
เราเอาหน่อไม้นะคะที่เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดผ่าไว้นะคะลงมานึ่งนะคะเราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะแล้วเราก็นึ่งประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
จะถ่ายเด็ก อะไรนะจอยเนี่ยถ่ายเด็ก ถ่ายป่ะ
เดี๋ยวพอครบยี่สิบนาทีแล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนถัดไปนะคะ ตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำหน่อไม้นะคะบรรจุถุงกันค่ะ แม่บอกว่าไม่ให้มือสัมผัสหน่อไม้เลยนะคะเราก็ใช้เป็นที่คีบค่ะ
เอาเอา
คีบหน่อไม้นะคะใส่ลงไปในถุงค่ะ
ไปติดมือก็ ไม่พอเอาใส่ไว้กิน แกะไม่ได้หรอก
แม่บอกว่าถ้ามือโดนหน่อไม้เนี่ยนะคะก็จะทำให้หน่อไม้เสียได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาซีลอากาศค่ะไล่อากาศออกจากถุงหน่อไม้กันทำแบบนี้นะคะแล้วก็ระวังอย่าให้น้ำเข้าโดยอันเด็ดขาดนะคะถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยหน่อไม้เราเน่าเสียเลยค่ะแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นเลยนะคะไม่ให้ลมข้างนอกเข้ามาเลยการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยรักษาหน่อไม้นะคะให้คงสภาพความสดอยู่ ถึงจะเป็นเวลาข้ามปีแล้วเนี่ยหน่อไม้เราเนี่ยก็ยังสดนำออกมาทำอาหารได้ตลอดค่ะ จากนั้นก็นำมาแขวนไว้แบบนี้นะคะไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ